รอบบ้านเลยครับ ยัง สะดวกเลยไม่ต้องไปไหนครับ เดี๋ยวไหน ยกล้อดิ โอ้โห รอบบ้านเลยมาใหม่ดิ ไหนล่ะ มา โอ้โหมายกต่อหน้าพ่อเนี่ย สบายเลย ไม่ต้องไปไหนครับ ขับสกูตเตอร์รอบบ้าน2 วันเลยอ้อมสองหลังเลย อ้าว บอลก็ไม่ได้ซ้อม อ้าวไป ขับเข้าไป มาที่รอๆดิ เอาวุ่น ยกล้อหลังยกล้อหลัง
ไม่ได้
ได้
ทำไง
โน้มตัวมาข้างหน้าเนี่ยนี่ โน้มตัวมาข้างหน้ามันก็ยกล้อหลังแล้วลูก เร็ว
ไม่ได้มันทำไม่ได้